เอ้ยเป็นอะไร
เลิกกับแฟน
เลิกกับแฟนคบกันมาตั้งนานเนี่ยนะ
ใช่อะ
โอ้แล้วทำไมถึงเลิกอ่ะ
คุณบอกว่าเราดีเกินไป
โอ้มันโกหกแล้วเนี่ย แล้วคบกันมากี่ปีถึงได้เลิกเนี่ย
เจ็ดปี
เจ็ดปี อาถรรพ์เลขเจ็ดเหรอเนี่ย นี่เป็นเพียงแค่บทบาทสมมุติเท่านั้นนะครับ
ค่ะแต่เรื่องจริงก็คือนะทำไมเนี่ยคนเราต้องเลิกกันในปีที่เจ็ดด้วย
ทำไมคุณถึงอยากรู้เนี่ย
ก็ตอนนี้ไงมีคู่รักดาราที่แบบเลิกกันในปีที่เจ็ดพอดีเลย
อ่าล่าสุดเพิร์กตี
พิกเตอร์ แต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะพิกเตอร์เท่านั้นนะมีตั้งหลายคู่
ใช่แบบตอนแรกเนี่ยรักกันจนจะแต่งงานแล้วนะแต่สุดท้ายก็เลิกลากันจนได้
ไม่รู้ทำไมเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปถามความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีกว่าครับ
ค่ะ
อาถรรพ์เลขเจ็ดแบ่งได้เป็นสองศาสตร์คือทางสถิติและจิตวิทยาคู่รักหนึ่งร้อยคู่อาจจะมีประมาณสองคู่ที่รอดส่วนในทางจิตวิทยาปีที่เจ็ดถือเป็นจุดสูงสุดของการเป็นแฟนบางคู่ก็ถึงจุดอิ่มตัวบางคู่อาจรู้สึกเคยชินเหมือนคบไปวันๆแต่ที่ไม่เลิกเพราะกลัวเหงามีการสะสมปัญหามากมายจนถึงจุดแตกหัก
พี่แจ๊คถามนิดนึงพี่แจ๊คเชื่อไหมคะว่าคู่รักเนี่ยเลิกกันเพราะอาถรรพ์เลขเจ็ด
โดยส่วนตัวก็เชื่อนะคะว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะมองว่าเรื่องแบบโหราศาสตร์หรือว่าเรื่องไสยศาสตร์นี่มันก็ใกล้ๆกับเรื่องวิทยาศาสตร์นะคะเพราะว่าตามความเชื่อของโหราศาสตร์เขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันก็จะเป็น life circle นะคะก็แต่ละคนมันจะมีภูมิที่จะตกจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันจะเวียนมาเจอภูมิเสาร์ก็คือเหมือนแบบครบครบเจ็ดครบเจ็ดหมายถึงปีที่เจ็ดลงท้ายด้วยมันจะมีสามพุธนี่ก็แรงนะคะแล้วก็เสาร์ก็แรงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้มันเป็นเหมือนแบบบททดสอบอะค่ะสำหรับแบบคนจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่แค่ชีวิตคู่หมายถึงคนทั่วไปเลยว่าแบบจะผ่านพ้นในช่วงวิกฤตตอนนั้นไปได้หรือเปล่าซึ่งถ้าคนมีคู่หรือว่ามีแฟนก็ช่วงเจ็ดปีก็อาจจะเป็นช่วงที่ต้องทดสอบนะคะว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ไหม
เชื่อค่ะเพราะว่าเคยมีประสบการณ์อาถรรพ์เจ็ดปีมามาก่อนเหมือนกัน
เจ็ดปีปุ๊บเลิกเลย
เออถามว่าเจ็ดปีปุ๊บเลิกเลยไหมมันอยู่ในช่วงประประมาณระยะเวลาปีที่เจ็ด
อืม
ก็คือระหองระแหงกันมาตลอดนั่นแหละ
คือเหมือนกับว่ามีปัญหาสะสมมาเรื่อยๆ
ใช่คนเราพออยู่ด้วยกันนานๆอ่ะปัญหามันก็จะยิ่งเยอะมันก็เคลียร์ไม่ได้บางทีแบบว่า เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงอ่ะแต่แบบว่า สำหรับไฟไฟเชื่อนะเจ็ดปีเลิกเลย
ไม่เชื่อครับผม
ทำไมถึงไม่เชื่อคะ
คนมันจะเลิก ปีไหนก็เลิกได้ครับผม
ก็อาจจะเป็นไปได้นะในวงการบันเทิงแต่ถ้านอกวงการเนี่ยส่วนมากเขาคบกันเจ็ดปีแล้วเขาก็ไม่เลิกกันหรอกเขาแต่งงานกันเลย
มันแล้วแต่คนถือใช่ไหมอย่างคนไทยบางคนเขาก็อาจจะถือในเรื่องของ ถ้ามี คบกันพูดง่ายก็คือคบกันยาวนานแล้วยังไม่แต่งงานกันสักที บางทีบางทีความรักมันก็จางลงได้
ผมมองว่ามันอาจจะสั่งสมความเบื่อความ ความเย็นชาอะไรอย่างเงี้ยมามา กันมาเรื่อยๆหรือเปล่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมันก็ต้องปรับที่นิสัยตัวเองนิสัยที่เขาด้วยแล้วก็ต้องให้ความเข้าใจคุยกันด้วย
คิดว่าส่วนมากที่เขาเลิกกันเนี่ยสาเหตุน่าจะมาจากอะไร
เอื้อยคิดว่ามันก็หลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างเช่นการ ปรับตัวเข้าหากันไม่ได้อาจหรือว่าอาจจะอีกคนนึงมีกิ๊ก หรือว่าไม่รู้จักพอค่ะ
คนเลิกกันมีหลายสาเหตุกิ๊กบ้างมีชู้บ้างต่างคนต่างรับในสิ่งที่เป็นกันได้ก็โอเคครับ
การที่เราจะรักกันนานๆก็ต้องหาเรื่องที่แบบเขาต้องมีกิจกรรมร่วมอย่างเช่นเติมความหวานเติมความตื่นเต้นจริงๆการทะเลาะคุณจะอย่ามองเป็นสิ่งที่ไม่ดีเสมอไปการทะเลาะก็อาจจะเพิ่มสีสันชีวิตคู่ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะ
วิธีการหลีกเลี่ยงค่ะพี่ต้อยจะทำยังไงไม่ให้เจอปัญหาแบบนี้คะ
อ่ามันมันขึ้นอยู่กับสามัญสำนึกของแต่ละบุคคลมากกว่า ถ้าคนที่มีความรักแล้วแล้วคุณให้เกียรติคนรักคุณมากน้อยแค่ไหนนี่สำคัญ ถ้าเกิดเรามีรักเราไม่ได้ให้ให้ความสำคัญแต่เขารักนั้นมันก็ยั่งยืนไม่ได้หรอก
ก็ต้องหันหน้าเข้าหากันคุยกันครับแล้วก็ ไม่มีแบบมีกิ๊กกันนะถึงมีก็ยังให้ก็จับได้
คนนึงเข้าใจว่าคนแบบนี้มันอาจจะมีเผลอบ้างการให้อภัยคือสิ่งสำคัญ
จริงๆคนคบกันมานานมันก็เหมือนแบบชีวิตครอบครัวเนาะมันก็ต้องรู้จักปิดหูปิดตาแล้วก็ปิดใจด้วย
นิดนึง
จริงนะคะโดยเฉพาะถ้าใครเป็นคนในวงการบันเทิงต้องจิตใจเข้มแข็งมากเลยนะคะ
ไม่ว่าการเลิกลาจะมาจากสาเหตุอะไรก็ตามแน่นอนคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ
ค่ะใครที่มีคนรักนะคะก็ควรที่จะถนอมความรักนั้นไว้หรือไม่ก็เลิกกันไปก่อนปีที่เจ็ดเลยก็จะได้ไม่ต้องโดนอาถรรพ์เลขเจ็ดไง
บ้ากำลังจะจบสวยแล้วเชียวท่านผู้ชมอย่าไปฟังเลยนะครับผมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ